สวัสดีครับคณะอยู่ทั้งภูสิงห์ครับวัดพุทธาวาสภูสิงห์ คนมาเที่ยวครับ คนมาเที่ยววัดพุทธาวาสภูสิงห์บาทไงครับ ต้มน้ำตกครับ
ขออนุญาตค่ะให้มาสวมหน้ากากก่อนนะคะค่อยขึ้นค่ะ
น้ำตก
มาลงทะเบียนสวมหน้ากากก่อนนะคะ คุณพี่ถ่ายรูป
วัดพุทธาวาสภูสิงห์
เราเข้าไปที่เดี๋ยวเรา บนใส่
เชิญอาจารย์หลวงพ่อจะร่วมบุญซองนะคะ
เอาสวมหน้ากากกันทุกคนค่ะลูกหลานมาสวมนะคะขอความร่วมมือนะคะ
เห็นแล้วในปฏิทินไม่ได้แล้วไหม โชคดีกลับบ้านค่ะ ค่ะขออนุโมทนาบุญ กับเจ้าภาพนะคะที่ได้มีศรัทธามาร่วมบุญ
พระพรหมภูมิปาโล
สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมอีกนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัววิเชียรศิลป์นะคะมาจากบ้านบึงวิชัยบ้านเลขที่ 29 หมู่ 8 อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณบรรลุไสยศาสตร์นะคะพร้อมครอบครัว มาจากบ้านเลขที่ 101 หมู่ 6 ตำบลโพน
วัดพุทธาวาสภูสิงห์ครับ
อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพัชรินทร์คุณปกครองคุณกองเงินหลักแก้วนะคะพร้อมครอบครัวมาจากบ้านกุดศรีภูมิตำบลกุดยมอำเภอภูเขียวนะคะจังหวัดชัยภูมิท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคอีก100 บาทค่ะหนูเขียนใส่ซองด้วยนะลูกเอาเงินขึ้นต้น จะร่วมบุญต้นสร้างศาลาเขียนชื่อค่ะเขียนชื่อที่อยู่จำนวนเงินแบบนี้ลูกมาส่ง
ชมวิวกันครับ อยู่ทั้งวัดพุทธวาสภูสิงห์ครับชมวิวกันครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณธงชัย
เจดีย์ลอยพระพุทธบาท
มาจากหมู่ 7 ตำบล นาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาค100 บาทค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณจิรติ
หน้าเขียน <coughs> หน้าเขียนลำปาวครับ
คุณพัชนีหลักแก้วพร้อมครอบครัว มาจากบ้านเลขที่ 47 หมู่ 11
วัดภูกุ้มข้าว
ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามท่านมีศรัทธามาร่วมบริจาคสมทบ120 บาทค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดินลอย รอบร้อยพุทธบาทครับ
ทุกชื่อทุกนามทุกๆครอบครัวที่ได้มีศรัทธามาร่วมบุญกันในวันนี้
พุทธวาสครับ
ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญ
เมื่อนี้วันที่ 20 ธันวาครับ
ที่ทุกท่านได้คิดดีทำดี มาบันทึกความดีในวันนี้
ส้ม ร้อยพุทธบาท
ขอให้บุญนี้ปกปักรักษาคุ้มครองเจ้าภาพนะคะ พร้อมครอบครัว ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยก็จะได้มาเบียด